เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมสาวขายหน้ากากอนามัยเกินราคาถึง 5,000 ชิ้นค่ะ บริเวณหน้าร้านกาแฟภายในสถานีบริการปั๊มน้ำมันปตท.ถนนแจ้งสนิทตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคาม พันตำรวจเอกอัครวิน สุคนทวิทย์ผู้กำกับการสืบสวน 2 กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 พร้อมชุดปฏิบัติการสืบสวน 2 บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 4 ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมหาสารคาม และนายเจนณรงค์ศรีอินทร์พาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม ได้ร่วมกันจับกุมตัวนางสาวบุษราคำเลิศพันธ์อายุ 26 ปี อยู่บ้านเลขที่ 542 หมู่ 6 ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยของกลางหน้ากากอนามัยทางการแพทย์บรรจุอยู่ในกล่องกระดาษสีน้ำตาลจำนวน100 กล่องหรือประมาณ 5,000 ชิ้นนะคะ เงินล่อซื้อจำนวน 10,000 บาท ประกอบด้วยธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวน 10 ใบ โดยกล่าวหาว่าจำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินราคา ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้สืบทราบว่าภายในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม มีผู้ที่จำหน่ายหน้ากากอนามัยเกินราคา จึงได้มีการประสานงานกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดมหาสารคาม จึงได้ดำเนินการจับกุม ต่อมาได้ให้สายลับได้ติดต่อสั่งซื้อหน้ากากอนามัย โดยติดต่อผ่านทาง Facebook ผ่านทางแอปพลิเคชัน Messenger ผู้จำหน่ายใช้ Facebook ชื่อบริซี่บุษราคำ Infinity โดยผู้จำหน่ายนะคะได้เสนอขายในราคากล่องละ 600 บาท จึงได้ตกลงสั่งซื้อจำนวน100 กล่อง ต่อมาผู้ขายได้นัดเวลารับสินค้า เมื่อไปถึงสถานที่นัดหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ให้สายลับนำเงินสดจำนวน 60,000 บาทนะคะ โดยในเงินจำนวน 60,000 บาทนั้นมีจำนวน 10,000 บาท ซึ่งเป็นเงินที่ได้ลงประจำวันไว้ หลังจากผู้ขายได้นำสินค้ามามอบให้ ก็มีการรับมอบสินค้าตรวจรับแล้ว พบว่าเป็นหน้ากากอนามัยตามที่ได้สั่งซื้อ และก็ครบตามจำนวนที่ได้สั่งซื้อ ระหว่างทำการส่งมอบสินค้าและเงินค่าสินค้านะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมก็ได้ซุ่มอยู่บนรถนะคะ โดยสามารถมองเห็นได้ชัดเจนหลังจากส่งมอบสินค้าและจ่ายเงินสินค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่พาณิชย์จังหวัดมหาสารคามค่ะ ก็ได้แสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ และได้ขอตรวจสอบเงินสดภายในกระเป๋าสะพายสีดำที่ผู้ต้องหาสะพายอยู่ ซึ่งจากการตรวจสอบนะคะ เงินมีเลขธนบัตรตรงกับธนบัตรที่ลงประจำวันไว้ และนางสาวบุษราคำก็ยอมรับว่าหน้ากากอนามัยที่ตนนำมาขายเป็นหน้ากากอนามัยที่ผลิตมาจากประเทศเวียดนาม และได้นำเข้ามาอย่างถูกต้องผ่านทางพิธีการศุลกากรและได้จำหน่ายในราคาที่สูงเกินจริง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการจับกุมตัวนางสาวบุษราคำพร้อมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบ ซึ่งผู้ถูกจับก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา แล้วก็ได้มีการนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคามต่อไปค่ะ